ความเหงาทำให้เราเข้มแข็ง มันคือบทเรียนอันหนักหน่วงที่ชีวิตสอนให้เราเข้าใจว่า ทุกคนต้องเดินทางคนเดียวในบางครั้ง แม้จะมีคนรอบข้าง แต่บางครั้งเสียงในใจเราคือเสียงเดียวที่เราต้องฟัง ความเหงาไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือโอกาสที่ให้เราได้ค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง เราเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่เริ่มที่เรารักและยอมรับตัวเองก่อน ในช่วงเวลาที่เงียบสงัด เรามักกลับมามองเห็นความฝันที่เราลืมไป ความหวังที่เราทิ้งไว้ข้างหลัง มันคือเวลาที่ดีที่สุดในการสร้างตัวเองอย่างที่เราอยากเป็น การจะยืนได้ในโลกนี้ บางครั้งเราต้องเผชิญกับความเงียบและความเหงา เพราะมันสอนให้เราเข้าใจใจของคนอื่นด้วย มันเตือนให้เรารู้ว่าทุกคนก็สู้เพื่อหาเสียงแห่งความรักและการยอมรับเหมือนกัน และเมื่อเหงาจากไป เราจะพบกับการเติบโตที่สวยงาม อาจจะมีรอยแผลแต่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เพราะเราผ่านความมืดมา ซึ่งทำให้เราเห็นแสงสว่างได้ชัดเจนกว่าเดิม คุณเคยรู้สึกเหงาแล้วค้นพบตัวเองบ้างไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์นะ